คุณผู้ชมครับถ้าเกิดเราจะนึกถึงรถยนต์1แบรนด์นะครับที่มีความก้าวล้ำทางด้านเทคโนโลยีครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีทางด้านการขับเคลื่อนเทคโนโลยีทางด้านความปลอดภัยนะครับความบันเทิงในรถยนต์รวมถึงเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับอนาคตครับว่าทำอย่างไรรถยนต์1คันเนี่ยจะไม่ปล่อยมลพิษออกมารบกวนสิ่งแวดล้อมของเรานะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนนะครับจะต้องนึกถึงรถยนต์ยี่ห้อ BMW อย่างแน่นอนครับวันนี้ DigiLife Report ของเรานะครับพามาอยู่ที่งาน BMW World 2014 ครับที่ประเทศสิงคโปร์นะครับในงานครั้งนี้เนี่ยทาง BMW Asia ครับเป็นคนจัดงานขึ้นนะครับแล้วก็ใช้คอนเซ็ปต์ที่ชื่อว่า Stories in Motion นะครับหรือว่าเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของแบรนด์ BMW ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจนไปถึงปัจจุบันแล้วก็ต่อยอดไปอนาคตด้วยว่ารถยนต์คอนเซปต์ต่างๆนะครับก็มีการจัดแสดงอยู่ในงานครั้งนี้นะครับในงาน BMW World 2014 ครั้งนี้ครับทาง BMW Asia เนี่ยได้ขนเอารถยนต์ BMW รุ่นใหม่ครับรวมถึงรถยนต์คอนเซปต์ของ BMW แล้วก็มีหลายแบรนด์ด้วยนะครับก็คือไม่ได้มีแค่รถยนต์ BMW อย่างเดียวครับมีรถมอเตอร์ไซค์ BMW Motorrad แล้วก็แบรนด์มินิด้วยครับในงานครั้งนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างและอะไรที่เป็นไฮไลท์บ้างนะครับเดี๋ยวตามผมไปชมพร้อมกันครับ คุณผู้ชมครับแล้วไฮไลท์หนึ่งนะครับของงาน BMW World ครั้งนี้ครับก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะครับ BMW i8 นะครับรวมถึงอีกซีรีส์หนึ่งนะครับก็คือ BMW i3 ซึ่งถือว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าซีรีส์ใหม่ล่าสุดของทาง BMW เลยนะครับต้องบอกว่า BMW เนี่ยลงทุนกับการทำรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็รถยนต์ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับไม่ใช่รถยนต์คอนเซปต์แล้วนะครับแต่ว่าเป็นรถยนต์ที่ขายจริงครับนี่เป็นเวอร์ชัน production จริงๆแล้วนะครับแล้วก็จะเริ่มส่งมอบให้กับลูกค้าเนี่ยตั้งแต่ช่วงปลายปีนี้เป็นต้นไปครับต้องบอกว่า BMW i3 และ i8 นะครับเป็นนวัตกรรมใหม่ของทาง BMW ครับที่เรียกว่าเอาเทคโนโลยีของการใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมาขับเคลื่อนรถยนต์ครับซึ่งถือว่ามีข้อดีอย่างมากนะครับในการที่จะช่วยเรียกว่าประหยัดพลังงานแล้วก็ไม่ปล่อยมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยครับ
วันนี้เราก็มาที่งานของ BMW World นะครับที่สิงคโปร์นะครับซึ่งครั้งนี้เนี่ยสิงคโปร์จัดเป็นครั้งแรกนะฮะก็ต้องให้เครดิตกับทางทีมของ BMW Asia นะครับที่ได้เดารถนะฮะเป็นไฮไลท์เนี่ยมาจอดในงานนี้ทั้ง BMW และก็ Mini ทั้ง BMW Motorrad ด้วยนะครับสำหรับคันที่อยู่ข้างหลังผมคันนี้นะครับก็คือ BMW i8 นะครับซึ่งเราอาจจะเคยเห็นหน้าเห็นตากันมาตั้งแต่ตอนงาน Bangkok International Motor Show นะครับในต้นปีนี้มาแล้วนะครับ สำหรับ BMW i8 คันนี้นะครับสิ่งที่เป็นความพิเศษของมันเนี่ยก็คือว่านอกจากว่ามันจะเป็นรถที่ใช้เทคโนโลยีของ Plug-in Hybrid แล้วเนี่ยนะครับมันก็ยังคงใช้ตัวถังนะครับซึ่งใช้เรียกว่าเป็น CFRP หรือว่า Carbon Fiber Reinforced Plastic นั่นเองนะครับทำไมต้องใช้ CFRP ครับเป็นเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยต้องใช้แบตเตอรี่นะฮะเนื่องจากเป็น Plug-in Hybrid เนี่ยเพราะนั้นเนี่ยทาง BMW เนี่ยก็ต้องใช้วิธีที่จะหาทางลดน้ำหนักของตัวรถลงนะครับ โดยใช้วัสดุที่เรียกว่า Advanced นะฮะกว่ารุ่นอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับในโลกที่เราใช้ CFRP เนี่ยสำหรับ Series Production Vehicle สำหรับ i8 นี่โดยเฉพาะนะครับ รถคันนี้นะครับมีมอเตอร์นะครับขับเคลื่อนล้อเนี่ยอยู่ทางด้านหน้าเป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับส่วนด้านหลังเนี่ยก็เป็น combustion engine นะครับซึ่งขับเคลื่อนล้อหลัง เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่ารถคันนี้เนี่ยจะมีการทำงานระหว่างล้อหน้าล้อหลังเนี่ยขยับปรับเปลี่ยนกันไปตามพื้น แล้วก็ตาม condition ของการใช้งาน แล้วก็ตามพลังงานที่ทางผู้ใช้เนี่ยสามารถกดเลือกใช้ได้ จะกดเป็นปุ่ม e-drive เพื่อให้เป็นการทำงานด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 100%ก็ทำได้ครับผม เพราะฉะนั้นประหยัดน้ำมันจริงๆครับสำหรับ New i8 คันนี้แล้วก็แน่นอนสุดก็คือว่ามาพร้อมกับกำลังแรงม้านะฮะโดยรวมทั้งหมดเนี่ย362 แรงม้าด้วยกันนะครับ0ถึง100 ภายใน 4.4 วินาทีเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าเป็นรถที่ขับสนุกด้วยประหยัดพลังงานด้วยนะครับ
และนอกจากรถยนต์รุ่นใหม่นะครับของทาง BMW นะครับทาง BMW เองนะครับก็มีรถยนต์คอนเซปต์ครับซึ่งจริงๆแล้วมีจัดแสดงในงานครั้งนี้นะหลากหลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับคอนเซปต์บางรุ่นครับเราอาจจะได้เห็นโครงหน้าคล้ายๆแบบนี้ครับกับรถยนต์ BMW ในอนาคตก็เป็นได้ หรือบางทีนะครับเขาก็ทำออกมาเพื่อแสดงความล้ำยุคทางด้านดีไซน์นะครับอาจจะไม่ได้ผลิตจริงก็เป็นได้ครับแต่ว่าในงานครั้งนี้เนี่ยเราเห็นหลากหลายรุ่นจริงๆเลยครับ และสำหรับแฟนๆมินินะครับแน่นอนเลยครับว่าพลาดไม่ได้เพราะว่ามินิเองนะครับก็อยู่ภายใต้หลังคาเดียวกันกับ BMW เช่นเดียวกันครับที่อยู่ข้างๆผมนี้นะครับเป็นรถยนต์มินิ Mark 1 เลยนะครับตั้งแต่ปี 1959 ครับหรือว่านับย้อนไปประมาณ 55 ปีที่แล้วครับในบูธของมินิเองนะครับก็ใช้ชื่อว่า Story of Revolution ครับเพราะว่าแสดงให้เห็นว่าเมื่อ 55 ปีที่แล้วจากรถยนต์มินิแบบนี้นะครับยังคงใช้ชื่อมินิอยู่จนมาถึงทุกวันนี้ครับแต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงรูปโฉมไปนะครับรวมถึงใส่เทคโนโลยีของทาง BMW เข้าไปอีกมากมายครับในบูธของมินิเองนะครับมีการจัดแสดงนะครับรถยนต์มินิใหม่ที่เพิ่งทำการเปิดตัวไปในภูมิภาคเราเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมารวมถึงรถยนต์คอนเซปต์ของมินิถึง 2 รุ่นด้วยกันคือ Mini Clubman Concept และ Mini JCW Concept ครับ
ครับและนั่นก็คือคุณอูนะครับกับ report พิเศษส่งตรงจากสิงคโปร์เลยนะฮะใน
ค่ะรถสวยมากเลยอ่ะ
รถสวยมากนะครับอยากมีขับเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะรถไฟฟ้า
ค่ะ
น่าสนใจมากนะครับ DigiLife จะมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายนะครับมาฝากกันทุกวันจันทร์อังคารนะครับ 11 โมงถึง 11 โมงครึ่งทาง Nation TV นะครับติดตามพวกเราทางช่องทางโซเชียลมีเดียได้ด้วยนะครับที่
Twitter นะคะ @digilifetv หรือว่าอย่าลืมกดไลค์ให้ Facebook ของเราด้วยนะคะ ที่ facebook.com/digilifetv ค่ะ
ดูรายการย้อนหลังนะครับที่ youtube.com/digilifetv เว็บไซต์ของเรานะครับ www.digilife.tv สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ